ทุกคนเต็มที่เต็มที่วันนี้
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องกลัวโอ้โห
มีน้ำใจเหลือเกิน
โอ้โหตามสไตล์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ครับพี่ทอม อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะพี่นะ โอ้ในพี่นะเก็บไว้นะพี่นะ
ตามสไตล์
ครับพี่เดี๋ยวจะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่ตามมาอีก
โอ้โห
ไม่ต้องห่วง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
น้าแดงบวมบุญครับผม
บวมบุญนะ กินจนตัวบวมมาสิ
ห่มจีวรเป็นพระ ห่มผ้าด้วยนะพี่น่ะเป็นห่วง สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงชาวโซเชียลทั้งหลายนะครับผมเจอกันอีกแล้วกับน้าแดงบวมบุญวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมอย่างเช่นเคยชวนน้องๆทำบุญนะครับผมมาสร้างบุญกันมาทำสะพานบุญมาทำกระเช้าบุญกันนะครับผมเพื่อเราจะได้เดินสายบุญด้วยกันไม่ต้องหนีไปบวชให้ปวดใจนะครับผมมาทำบุญกันน้าแดงง่ายที่สุดแค่ปลายนิ้วกระดิกน้องๆก็ได้บุญแล้วโอนเงินเข้ามานะครับผมโอนมาให้น้าแดงเยอะๆรับรองทุกคนจะได้บวมบุญเหมือนน้าแดง <laughs> จงมาจงมาสะพานบุญสะพานบุญหลังเข้ามาหลังเข้ามาหลังเข้ามา เฮ้ยเยี่ยมมาแล้ว โอ้โห ธีรยุคสุขเปล่ง สองหมื่นโอ้โหขอบคุณมากๆเลยคุณพี่ นี่อะไรเนี่ยฮะ พี่จอยพี่จอยห้าหมื่นโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นพี่จอย แน่นอนจริงๆเลย ฮัลโหล น้องตีเหรอเฮ้ย มานี่เลยเย็นนี้มี meeting บ้านนะมากันเยอะนะเว้ย มาแต่ตัวนะเว้ยที่เหลือน้าจัดให้ไม่ต้องกลัว <laughs> ทุกคนเต็มที่เต็มที่วันนี้
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องกลัวโอ้โห
มีน้ำใจเหลือเกิน
น้าแดงบวมบุญสักอย่างไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวสั่งอีก
อ๋อ
ยันวาง
แล้วสั่งเลย สั่งเลยได้ไหมฮะ
ได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ชอบจังเลยสองคนตลกเหลือเกิน
ตลกบุกกระทะ โอ้โหไหลมาอีกแล้ว
อะไรอะไรไหลครับนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้โหเนี่ยโอ้โหมามาเรื่อยๆแน่นอนจริงๆสายบุญเนี่ยมันแน่นอนจริงๆนอกจากอิ่มแล้วยังไม่พอ
ครับ
นี่มีเซอร์ไพรส์ นี่ พูดแล้วจะหาว่าคุย มีแจกอีกต่างหาก
โอ้โหอิ่มจังตังอยู่ครบ
นี่เห็นไหมต้องอย่างนี้ต้องระดับพี่ทอมอันนี้พี่ทอมครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
อืมนี่ครับพี่อ๋อพี่ก้อยอ่ะ
โอ้ย
พี่ปี เห็นไหมครับ
น้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวโอ้ย
เห็นไหมครับได้หมดครับผม
เดี๋ยวก่อนนะ
น้าแดงบวมบุญนะครับ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้ก่อนนะแดง
ย
เอาเงินบริจาคมาใช้แบบนี้มันจะดีเหรอ
เฮ้ยอย่าคิดมาก เงินบริจาคอ่ะมันก็ส่วนหนึ่ง เงินสำหรับใช้ซื้อความสุขมันก็ส่วนหนึ่ง ฮะจริงไหม
เก่ง
ก็ต้องอย่างเงี้ย หรือไม่จริงอ่ะอ่ะถามจริงๆทำอะไรอ่ะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนจริงไหม ใครก็ทำอะไรฟรีๆยุคนี้ไม่มีหรอก
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก
เออกินเข้าไป สวัสดีครับ พี่น้องสายบุญทุกคน นะครับผมวันนี้น้าแดงบวมบุญ ได้นำบุญของทุกคนที่ร่วมบริจาคกันน้าแดงนะครับผมมาให้กับผู้ยากไร้ ในสังคมเรานะครับผมวันนี้บุญทุกคนส่งถึงแล้วครับส่งถึงน้องเขาแล้วครับนี่เลยครับผม เห็นไหมครับ
ขอบคุณมากครับน้าครับ
โอ้ย
ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะขอบคุณมากครับ
ไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน ดูสิครับเห็นไหมครับ สังคมไทยแย่ขนาดนี้เลยนะครับยังมีคนอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นนี่คือ สะพานบุญของน้องๆนี่ครับน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นไหมครับ โอ้โหเห็นไหมครับ นี่แหละครับ ส่งต่อผู้ยากไร้แต่ดูท่าทาง จากสารรูปแล้ว คงไม่พอ นี่ครับ
ขอบคุณครับน้าขอบคุณครับ
นี่ครับผม สวัสดีครับน้องๆวันนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่น้าแดงบวมบุญจะนำสายทานบุญของน้องๆมาบริจาคให้กับ คน ไร้ที่อยู่อาศัยนะครับผมหรือคนจรจัดที่มีเยอะในสังคมไทยนะครับเขายังต้องการโอกาสจากน้องๆอีกนะครับอย่าลืมนะครับโอนกันเข้ามาโอนกันเข้ามาเยอะๆเพื่อพวกเขา จะได้มีกินและมีโอกาสในสังคมเรานะครับผม โอเคครับพี่ครับ นี่ครับ น้องๆครับบริจาคมาครับผม นี่คือข้าวสารนะครับผม โอ้ เห็นไหมครับเขามีความสุขขนาดไหน และนี่แหละคือภาพที่เราลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเห็นไหมครับว่ามีผู้เดือดร้อนอีกหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆร่วมส่งเงินเข้ามาโอนเงินเข้ามาห้าบาทสิบบาท น้าแดงรับหมดน้าแดงบวมบุญคนนี้จะขออุทิศตัวเองเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนนะครับโอนเข้ามาโอนเข้ามาเยอะๆนะครับผมมันจะกลายเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เห็นไหมครับน้าแดงทำจริงพูดจริง ไม่มีเมคนะครับส่งเงินเข้ามาตอนนี้ คนยากไร้รอเราอยู่ส่งเข้ามาโอนเข้ามา โอ้โห ยอดเงินไหลเข้ามาแล้ว สะพานบุญมาแล้วโอ้โหแต่ละคน ยอดไม่ธรรมดาจริงๆโอ้โห ยอดเงินเข้ามาครั้งนี้แม่งเยอะกว่าครั้งที่แล้วอีก <laughs> แม่ลงทุนนิดเดียวเองแค่ขนมปังไม่กี่ถุงข้าวสารไม่กี่ถุงโอ้ยแค่นี้โอ้ลงทุนไม่ถึงพันบาทแต่ได้เงินกลับมาโอ้โหอื้อเลยอะเหลือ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  แน่นอน เอาเต็มที่ครับ
โอ้โหนี่
น้าแดงบวมบุญมาอีกแล้ว meeting ครั้งที่สองนะครับผมตามสบายครับพี่ทอม
นี่ตั้งแต่รู้จักน้าแดงมาเนี่ยแทบไม่ต้องทำข้าวเย็นกินกันเลยนะครับ
โอ้ไม่ต้องกลัวช่วงนี้ firm firm นะครับผมอ้าวลืมไปเหมือนเดิม นี่ อิ่มจังตังอยู่ครบ
โอ้โหตามสไตล์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับพี่ทอม อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะพี่นะ โอ้ในพี่นะเก็บไว้นะพี่นะ
ตามสไตล์
ครับพี่เดี๋ยวจะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่ตามมาอีก
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่ต้องห่วง น้าแดงบวมบุญครับผมเต็มที่พี่เต็มที่
น้ำท่วมแผ่นดินไหวไฟไหม้บ่อยๆเราก็จะอิ่มกัน
<laughs> ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้าแดงบวมบุญ จัดการให้
โอ้โหขอบคุณครับ
น้าแดงไลฟ์สดกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้กับน้าแดงจะเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับได้ร่วมกันคอมเมนต์มาเดี๋ยวน้าแดงจะอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนได้รู้ว่า ทุกคนคอมเมนต์อะไรกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับผมอ่ะลองมาดูกันนะครับผมสวัสดีครับน้าแดงอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผมน้าแดงสบายดีไหมสบายดีครับสบายดีทุกคนครับผมขี้โม้ โม้อะไรครับผมน้าไม่รู้เรื่องครับผมไอ้ขี้โกงเฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้งน้องครับน้องถ้าปวดน้าไม่คุยนะครับไปนั่งกินล่ะเอาเงินที่ไหนนั่งกินเลี้ยงกันได้ทุกวันก็มีเงินส่วนตัวไงครับผมน้าทำหลายอย่างเงินบุญก็ส่วนเงินบุญนะครับส่วนอันนี้นะก็เป็นเงินส่วนตัวไอ้ขี้โม้อ้าวใครใครโม้ครับน้าแดงไม่ได้โม้นะครับน้าแดงลงพื้นที่จริงๆครับผมก็เห็นเห็นกันอยู่ปะโถเอ้ย เอาเงินทำบุญ ไปเลี้ยงเพื่อนฝูงเฮ้ยเอาเงินทำบุญ ไปแจกเฮ้ยกูไม่เชื่อมึงแล้วโอ้ยอ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้น้าแดงก็คือขออ่ายุติการอ่านคอมเมนต์และก็ไลฟ์สดครั้งนี้ไปก่อนนะครับผม เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงวะ ว่าเอาเงินไปใช้ เฮ้ยแม่งรู้ได้ยังไงวะ แม่งใครเป็นคนพูดวะเนี่ยฮะ ถ้ารู้นะมึงไง
นี่ไงน้าแดง
ฮะ
แม่งมีคนเอาคลิปที่น้าแดงแจกเงินในวงอ่ะ ไปโพสต์
เฮ้ยอย่างนี้ก็ซวยสิวะ
สวยดิ
แม่งเอ้ยใครวะพอจะรู้ไหม
ไม่รู้ดิ
ฮะอ๋ออ๋อลืมไปเหมือนเดิม นี่ อิ่มจังตังอยู่ครบ
โอ้โหตามสไตล์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับพี่ทอม อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะพี่นะ โอ้ในพี่นะเก็บไว้นะพี่นะ
ตามสไตล์
ครับพี่เดี๋ยวจะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่ตามมาอีก
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่ต้องห่วง น้าแดงบวมบุญครับผม
บวมบุญนะ กินกันจนตัวบวมมาสิ ถ่ายประจานเลย
เหมือนรสชาติเกลือเลย
เกลือไงใส่เกลือ
ไม่รู้สำนึกเลยพวกเนี้ย ยิ่งกว่าโจรอีก ดูสินั่น รับบริจาคแล้วเงินมากินอื้อหือ นี่แหละ